ที่เขาเคยบอกกันนะว่าใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดแล้วควายมันจะมาวิ่งขวิดเนี่ย ไม่จริงนะ นี่แอดเดินทั่วเลย ดูน้องควายกินหญ้า กินหญ้าไป แวะแวะ ครับ แวะแวทานหญ้ากันขอรับยามเย็นแบบนี้ บรรยากาศยามเย็นนั่นเองขอรับ เรามาเล่าเรื่องราวของควายดีกว่านะขอรับ มีใครพอทราบไหมว่า ควายเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะเป็นสัตว์ที่คู่บ้านคู่เมืองของเราน่ะมาช้านานเลย เป็นว่าข้ากระผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะครับ
กรุงเก่าเล่าให้ฟัง EP นี้เรามารู้จักสัตว์โบราณที่มีคุณค่าต่อชาติของเรา นั่นคือควาย ควายเป็นสัตว์ที่มีความผูกพันกับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จากหลักฐานภาพเขียนก่อนยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์โบราณ ปรากฏภาพควาย ภาพวัว ภาพปลา สัตว์ป่าบางชนิดตามถ้ำต่างๆ หลายแห่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าควายเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของมนุษย์ เดิมนั้นเนี่ยควายเป็นเพียงสัตว์ป่า แต่ด้วยสัญชาตญาณที่ไม่ดุร้ายเกินไปทำให้คนสามารถนำมาเลี้ยง ฝึกฝนจนเชื่อง และนำมาใช้แรงงาน คนไทยใช้แรงงานจากควายมาตั้งแต่ยุคสร้างอาณาจักร เพราะด้วยพื้นที่ในการตั้งอาณาจักรอยู่ในเขตราบลุ่ม อาชีพที่เหมาะสมคือการเกษตร โดยเฉพาะการทำนา เริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา จวบจนยุครัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้แล้วควายยังมีบทบาทสำคัญ ทั้งในด้านการคมนาคมการขนส่ง รวมถึงยังเป็นพาหนะในการทำสงครามปกป้องบ้านเมือง อาจพูดได้ว่าควายคือชีวิตของคนไทย หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ ควายเป็นสมบัติของชาติ หรือมรดกไทยนั่นเองขอรับ
ที่เขาเคยบอกกันนะว่าใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดแล้วควายมันจะมาวิ่งขวิดเนี่ย ไม่จริงนะ นี่แอดเดินทั่วเลย ดูน้องควายกินหญ้า เห็นปะน้องไม่ทำอะไรน้องแค่มอง มันแค่แปลกหน้านั่นเองนะฮะ <laughs> กินหญ้าไปแวะแวะนี่ฮะมองกันเลย มองกันเป็นแถว แค่มองเฉยๆเดี๋ยวน้องก็กินหญ้าต่อ ไม่มีอะไรนะครับ กินหญ้าไปหรอกเห็นไหมน้องก็กินหญ้าต่อ ปลอดภัยครับ ใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาด ควายไม่ขวิด
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาบางส่วนบางตอนของกรุงเก่าเล่าให้ฟังสำหรับใน
<laughs>
EP หน้า ที่นี่กรุงเก่าจะนำเรื่องอันใดมาเล่าให้ฟัง ฝากติดตามด้วยนะขอรับสำหรับในวันนี้ขอบคุณและสวัสดีขอรับ